เอ๊ะเดี๋ยวนะคะ ใครเอาอะไรให้ดื่มก่อนเมื่อกี้ใครจะเป็นผู้โชคดีได้ชิมก่อนคนแรก ใครดี
เพื่อน
คุณยาย นี่ นั่นหนู โอ๊ย
เปลือกกินไม่ได้ลูก
เปิดไม่ทันเปิดวางไว้ตรงนี้
ทำตัวตามสบายนะคะบ้านพี่เปิ้ลก็ค่อนข้างจะแคบนิดนึง
เออ เออได้ค่ะ
ได้พี่ได้
วันนี้ขอบคุณนะคะ ต้องขอบคุณพี่เปิ้ลค่ะที่ให้มาถ่ายที่บ้าน
ตามสบาย
บุกบ้านอันนี้เป็นตอนเปิดบ้านเปิ้ล
เออ
เสร็จแล้วพี่เขาเอาอะไรนะอะไรมาให้โอนเลยเหรอคะ
ขอบคุณนะคะที่พี่แอฟจะซื้อให้วันนี้
อยากเข้าไป
เข้าไปไหนเข้า bathtub เหรอ
ไปเขา
น้องจะเข้า bathtub น้องจะไปดู bathtub ใช่ไหมไหนไปดูไม่แก้
กล้องอยู่นี่
อะไรไปซ่อนซ่อน
แต่หนูเรียกเอง
อ๋อได้
ไม่จะนอนเนี่ยไม่เท่าไหร่ เมื่อกี้เขาบอกแล้วว่าเขาจะทำอะไรคะ ไม่ใช่ ในห้องน้ำมันมีอะไรของโปรดหนูอะมี bathtub แล้วหนูจะทำอะไรนะ
อ๋อเขาบอกหนูจะแก้ผ้า
เขาบอกเขาจะแช่น้ำโชว์ คุณคะ คุณพี่เปิ้ลเขาอุตส่าห์ให้หนูแต่งตัวเรียบร้อยทำผมดูสิ แล้วดูตอนนี้เป็นไง เป็นไงคะ เป็นไงคะ เป็นยังไงคะ หลุดเขาเจอเพื่อนกันแล้ว ถนัดนักแนวเนี้ย ชอบ ถามแม่บ้างไหม
เริ่มเลยก็ได้ครับพี่
โอเค
เอาแบบมึนๆอย่างเงี้ย
เอามึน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 เนี่ยมึนมาก สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บีทนิกนะคะ เป็นบ้านของน่าสงสัยต้องซื้อแล้วค่ะ สงสัยต้องเป็นบ้านใหม่ของปีแล้วค่ะ ถ้าจะอาการขนาดนี้ สวัสดีค่ะเดี๋ยวนะคะคุณเดี๋ยวห้องนี้ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งแน่เลยค่ะไว้ลูกสาวคึกมากถึงมากที่สุด ที่บิทนิกนี่เป็นยังไงคะปีใหม่สบายไหม โอ้โหโอ้โหสบายแค่ไหนลองดูนะคะ เป็นยังไงคะมันเป็นยังไงคะมันเป็นยังไงคะมันเป็นยังไงวันนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวเทปเราจะมีอะไรใหม่ๆเนื่องจากว่าช่วงหลังเนี้ยมีคนพูดถึง
หมามาต้องพูดแบบอันใหม่
เทปใหม่ เทปใหม่ก็อันนี้ไงลูกอันนี้วันนี้แหละเทปใหม่
น้องปีกำกับรายการเลย
ยังไงคะ
2 3
เริ่มค่ะ เทปของเราวันนี้นะคะ วันนี้จะมาในคอนเซปต์ใหม่ค่ะ เรื่องจากกระแสทรงผมของแม่แอฟนะคะ มีคนพูดถึงเยอะเลยค่ะ เพราะว่ามีพี่คอยเปลี่ยนทรงผมให้ตลอด รวมถึงทรงผมน้องปีด้วยนะคะ ล่าสุดปีทำผมอะไรไปลูก เป็นแบบ
เทล
ponytail แล้วก็มีราพันเซลมีอะไรแบบว่าช่วงนี้เราสองคนแม่ลูกสนุกในการเปลี่ยนทรงผมนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยจะต้อนรับ summer วันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะมาหาทรงผมใหม่ๆนะคะ ให้คุณผู้ชมดูกันนะ แล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเล่นกันดีไหมแต่ตอนนี้ทรงผมหนูคือดูไม่ได้แล้วค่ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะคะ ใครเอาอะไรให้ดื่มวันเมื่อกี้
ไปทำผมกันดีกว่า
แม่จะไปทำผมแล้วนะ
ไป
ปีแม่จะไปเปลี่ยนลุคแล้วแล้วดูสภาพ
พี่เปิ้ลก็เป็นเน็ตไอดอล
อ้าวแล้วเดี๋ยวเทปนี้ออกป้าเปิ้ลก็ไม่มีคิวให้แอฟแล้วสิ
เออ
ไม่ได้ค่ะ
ยินดีค่ะ ยังไงก็มาค่ะ
ให้ออกแต่หน้านะคะ แต่ว่าเราปิดทุกช่องทางการติดต่อนะคะป้าเปิ้ล
แล้วติดต่อผ่านพี่แอม
ใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราหักหัวคิว เดี๋ยวแอฟจะขับรถพาป้าเปิ้ลไปทำผมเอง ป้าเปิ้ลไม่เล่น IG ไม่มี IG ไม่มี Facebook ใดๆ ไม่ต้องติดต่อนะคะ
โทรศัพท์ยังไม่มีเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะ ไม่มีทุกช่องทางการติดต่อค่ะ เดี๋ยวช่วงใกล้ออกเราก็จะติดคลิปอันนี้นะคะ
พิกาบูปักปืน
เดี๋ยวนี้ตั้งแต่ทำรายการข่าว
พิกาบูป้าเปิ้ลคืออะไร
อ๋อ
พิกาบูแอบดู
ไม่ใช่คือ
ไข่ดาวอะไร
คืออะไร
มันจะ
เพื่อนเลย
พิกาบูขึ้นมาแต่
อ๋อ โอเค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 พอไหม
ครับว้าว
นี่คือการพิกาบู
คุณค่ะวันนี้ดิฉันกลัวมากเลย คุณคือไม่
ทางเราเริ่มใจไม่ดีแล้วนะคะ วันนี้ลูกสาวคือเกิน ใครจะทำก่อนคะ คุณแม่หรือคุณลูกคะ
คุณแม่
น่ะเอาเชียร์เดี๋ยวแล้วคุณลูกขโมยน้ำคุณแม่ไปนะคะ
หนูอยากไปเล่น
ไปนี่ไงไปไปชั้น 7
นี่นะคะ คุณป้าเปิ้ลป้าเปิ้ลผู้ create ทรงผมที่ทุกคนพูดถึงค่ะ
พี่เปิ้ลแนะนำตัวหน่อยนะ
อยู่ในวงการกี่ปีแล้วคะ นี่จะบอกว่าจริงๆแล้วมือทำผมเนี่ยค่ะ
นี่
คุณป้าเปิ้ลและคุณน้องเปิ้ลก่อนหน้านี้เป็นแบบว่าเราก็ทำกันเองอะเนอะ
ทำกันเอง
แต่ช่วงนี้จะเจอคุณป้าเปิ้ลไม่หน่อยอะค่ะก็ทุกวันนะคะ
ป้าเปิ้ลบ่อย ไม่หน่อยนะทุกวัน
แล้วก็บางวันก็วันละหลายรอบ อย่างวันนี้เราก็นี่รอบสองแล้วนะ เมื่อเช้าก็เจอกันไปแล้วรอบนึง
ไม่มาพร้อมกันเลยเหรอครับ
อ๋อพี่เปิ้ลเขาวิ่งไปงานอื่นก่อนแล้วค่อยมา
ไปงานอื่นก่อนแล้วใช่ไหมโอ้โห
พี่เปิ้ลเขาก็คิวซ้อนคิวเร็วอะไรข่าว
เขาก็
คิวยุบคิวยับ
รู้
คิวซ้อนคิว
อย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่คนถามแอปเยอะมากเลยป้าเปิ้ลว่าแต่ละทรงนี่คือมาจากไหน เพราะปกติแอปไม่ค่อยเปลี่ยนทรงผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะบอกว่าก็ไม่รู้มาจากไหนค่ะ เพราะว่านั่งปุ๊บป้าเปิ้ลเขาก็จัดการเลย เขาไม่เคยถามเลยค่ะ ว่าแอปจะโอเคไหม
ไม่แล้วพี่เปิ้ลดูจากอะไรแบบเวลาแบบพี่เปิ้ลแบบเปลี่ยนทรงผมให้พี่แอฟอะไรอย่างเงี้ยถ้าเวลาเดียวค่ะค่ะ
คำถามแรกคือเหลือกี่นาที หรือถ้าเวลาเหลือน้อยมากป้าก็จะจับรวบผมแล้วก็ครอบวิกลงไปเลย แล้ววันนี้เราจะทำอะไรกันคะ
วันนี้จะเป็นนางหงนะคะรับ summer
รับ summer เราต้องลดอายุด้วยเหรอคะป้า
ลด อายุด้วยนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะเข้ากับปี
เล่นสไลด์แล้ว
ไว้มันติดอ่ะปี
หนูกระโดดลง น้ำอยู่ลงไป
แต่เดี๋ยวถ้าคุณแม่โทรตามต้องขึ้นไปเปลี่ยนผมกับป้าเปิ้ลโอเคไหม
โอเค
เยี่ยมมาก ปีทำอย่างนี้ปีทำอย่างนี้ ง่ายกว่า
ไม่อย่างนั้นมันขี้โกง
โอ้
มาเหมือนเด็ก
เดี๋ยวนะคะอันนี้เป็นคำชมหรือว่ายังไงคะ
ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะผมแบบนี้เหมือนเด็ก
ให้ทุกคนค่ะเริ่มจากพี่เอ๋
มันต้องเป็นเซเลอร์มูนแน่เลยใช่ไหม
ให้หมามาตอบ
หรือว่าเป็นคิตตี้
ไม่ใช่คิตตี้
มีบอกบทด้วยค่ะมาม่าต้องบอกว่าเซเลอร์มูนถูกต้องค่ะ ด้วยนี่แต่เทปนี้จะเป็นเทปแรกนะคะที่คุณปีจะเรียกแม่ว่า
มาม่า
เนี่ยอยู่ๆเนี่ยอาทิตย์สองอาทิตย์นี้ อยู่ๆก็กลายเป็นหมาม่าถึงตาคุณลูกค้ากิตติมศักดิ์อย่าซนมากนะคะเก้าอี้มันหมุนนะคะ ดู ไปทำอะไรกันมาเมื่อกี้
โอ้โหสงสารสงสาร
ทำไมอะโถ เกิดเป็น นี่น่าสงสารนี่ถ้าตุ๊กตาเขาพูดกันได้เขาคงแบบเกี่ยงกันเนอะออกไปสิออกไปกับปีสิอีกตัวหนึ่งก็แบบฉันไม่ฉันออกไปแล้วเมื่อวานฉันออกไปแล้วคนอื่นออกไป
รับบทหนักสุดเลยน้องดอลลี่
เห็นไหมคะจริงๆแล้วทำผมให้แม่ง่ายสุดเพราะว่าแม่ไม่หือไม่อือแม่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะทำทรงอะไรแต่คนนี้เนี่ยทุก detail อันนี้เปียเบาๆนะคะ เบาๆคือถักกันมืออีก ปีเขาจะมีคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งนะคะสามารถทำให้ทุกที่เป็นเหมือนบ้านได้ค่ะ ทุกที่คือบ้านเรา ซึ่งมันดีหรือไม่ดีเดี๋ยวป้าเปิ้ล
ดีค่ะ
ทุกคนก็คือเพื่อนของเรา บางทีก็ดีบางทีแม่ก็ห่วงเป็นห่วงไม่เป็นห่วงปีนะเป็นห่วงเจ้าของสถานที่ค่ะ
เข้าสู่ช่วงขายของแล้วพี่เหมือนไม่ได้
เอาแบบธรรมชาตินะ แม่จะมาขายอะไรรู้ไหมคือหลังจากที่เมื่อกี้เราได้ถ่าย photobook แบบว่าต้อนรับ summer หลังจากที่ถ่ายไปแล้วเนี่ย แม่จะมาขายฝีมือการปั่นสมูทตี้ดีไหม ไว้ดับร้อนให้หนูแล้วก็พี่ๆทีมงานด้วย หนูชอบทานสมูทตี้ใช่ไหมคะ
แม่แก้วไม่พอ อ่ะ
เป็นคนจริงจัง นับแล้วแก้วไม่พอใช่ไหมลูก ไม่เป็นไร เดี๋ยวแบ่งกันได้ เรารักกันเราต้องแชร์กัน
น่าแก้วมีตรงนู้นไง มีกี่คนขาวนับนะ1 2 3 4 5 6 7 มี7คน
อ๋อ7 คน ต้องชิมฝีมือหม่ามีทั้ง7 คนเลยห้ามมีใครอู้ใช่ปะ <laughs> ไม่งั้นมีเรื่อง วันนี้หม่ามีจะมาโชว์ฝีมือการปั่นนี่ปั่นสมูทตี้
มา เอ้ยมามา
เอาเมนูไหนคะอุ้ยปีอย่าเลือกยากนะ เอานี้เหรออ่ะสีชมพูชมพูได้อยู่เพราะวันนี้หม่ามีเตรียมตระกูลเบอร์รี่ที่หนูชอบไว้ให้แล้ว นี่เลยค่ะวันนี้เนื่องจากว่าเราแม่ลูกได้อุปกรณ์มาใหม่ เครื่องปั่นปีดูเครื่องปั่นน้ำผลไม้ tefal รุ่นใหม่เลยนะคะ รุ่น tefal Ultra Blend นะคะ Boost ค่ะ เป็นเครื่องปั่นพลังสูงระบบสุญญากาศรุ่น BL985 นะคะ ที่บอกว่าเป็นระบบสุญญากาศเนี่ยมันดียังไงปีใหม่รู้เปล่า ระบบสุญญากาศเนี่ย
ถ้าปีตอบได้เลยโอ้โหมาเลย
มัน ขอเป็นพรีเซนเตอร์เลยนะคะ จะบอกว่าระบบสุญญากาศเนี่ยมันดียังไงรู้ไหมปี คือมันจะช่วยเก็บคุณค่าโภชนาการ คุณค่าอาหาร สมมติว่าเราปั่นน้ำผลไม้ใช่ไหมคะ คุณค่าวิตามินในผลไม้มันก็จะไม่หายไปไหนเลยปีใหม่จะได้รับเต็มๆเลย แล้วเวลาทานผลไม้เข้าไปแล้วหนูได้รับเต็มๆจะเป็นยังไง สดชื่นแล้วเป็นไงอีก
แก้มแดง
แก้มแดงใช่ก็คือเราก็จะสวยสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกค่ะ อย่างที่บอกเมื่อกี้นอกจากเรื่องสุญญากาศแล้วเนี่ยมีอะไรอีกนะ เครื่องใหญ่ขนาดนี้หนูว่ามันแรงไหม
หมดแล้ว
อันนี้เนี่ยเขาพลังแรงสูงมากเขาปั่นได้ละเอียดถึง 50 เท่าเลย
มันก็มีบับเบิ้ลขึ้นมา
โอ้
ขายเก่งเลยเราเนี่ย
โชว์โชว์โชว์ <laughs> ปีดู tefal รุ่นนี้มีกี่โถ
สอง
2 โถใช่ไหมคะ เพราะอันนี้เนี่ยเป็นโถแก้ว โถแก้วเขาไว้ปั่นของร้อน ปั่นของร้อนได้อุณหภูมิสูงถึง 100 องศาเลยนะ ร้อนจี๋เลยนะ คือน้ำเดือดเลยนะ สามารถปั่นได้ในโถแก้วค่ะ ส่วนโถนี้นะคะ ไว้ปั่นเครื่องดื่มเย็น เขาเรียกว่าโถไตรตันนะคะ อุปกรณ์พร้อม น้ำแข็งพร้อม ผลไม้พร้อม ผักพร้อม เครื่องปั่นพร้อม ลุยเลยไหม
ลุยเลย
ลุยเลย เอาปีอยากใส่อะไรบ้าง
แล้วก็มีแก้วให้แกนี่หนึ่ง
ต้องดูแลแกรนนี่ของเขาอ่ะเริ่มค่ะเริ่มปีงั้นแบบนี้ใส่หมดเลยนะ
โอ้
ทั้งสตรอเบอรี่แล้วก็บลูเบอรี่นะของหนู
หนู อยากฟัง
แม่ว่าเนี่ยสูตรหนึ่งที่ยังไงนะ ก็ไม่อายใคร
มาเทลงไป
คือสตรอเบอรี่กับกล้วย ยังไงมันก็อร่อยล่ะอ่ะหนูช่วยแม่ใส่กล้วยนี่
มาหนูเปลือกก็
เปลือกกล้วย
ได้
หนูเปลือกกล้วย
แกมีดอยู่เนี่ย
นั่นหนูไง
ต้องตัดเป็นชิ้นๆ
เปลือกกินไม่ได้ลูก
เปลือกไม่ทานเปลือกวางไว้ตรงนี้อ่ะหนูบอก
ว้าว
เดี๋ยวพี่แอฟต้องตั้งชื่อเมนูด้วย
ชื่ออะไรดีอาปีช่วยแม่คิดชื่อดีกว่า
ชื่อว่า
ชื่ออะไรระวัง
แตงโม
ก็ดีนะ มีกล้วยมีสตรอเบอรี่มีเสาวรสออกมาชื่อ
แตงโม
เออใช่ จะเติมอะไรอีกไหมคะเร็ว
ไม่เอาแล้วค่ะ เจนนี่ขอเติมเจนนี่ก่อน โอ้
โอ้อันนี้เป็นผลไม้ปั่นละกัน ไม่ใช่สมูทตี้แบบใส่โยเกิร์ต เพราะว่าโยเกิร์ตอะใครทานไปหมดแล้ว
หนู
เพราะฉะนั้นทีมงานคะขอโทษจริงๆค่ะ เราจะเหลือแค่น้ำผลไม้ปั่นไม่มีโยเกิร์ตนะคะ เพราะโยเกิร์ตอยู่ในท้องใคร
ดีมาก
โอ้โห ใช้ง่ายจริงๆ เด็ก4 ขวบยังใช้ได้เลยใช่ไหมใครจะเป็นผู้โชคดีได้ชิมก่อนคนแรก ใครดีใครดีคนไหนดี
แกนี่
เป็นไง นี่ มีก็ไม่ชิมเหรอ เอ๊ะทำไมต้องเกี่ยงกันน่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ เป็นไงคะ
เยี่ยม
โอ้ โห เป็นยังไงมันเป็นยังไง
อร่อย
มันเป็นยังไงเปรี้ยวไหมคะ น้ำอะไรนะคะ
อะไรคะ
แตงโม
สมูทตี้แตงโมที่
ที่ไม่มีแตงโม
เย้ ให้ดู
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้
เป็นไงคะ
ทั้งวันเลย
สดชื่น วันนี้แฟชั่นรับลมร้อนและยังมีเครื่องดื่มรับลมร้อนด้วยนะคะเอานี่บอกมามีก่อน ดื่มแล้วเป็นไงหายร้อนไหมคลายร้อนไหม โอ้โห ดื่มแล้วมันฮ่าสดชื่นไหมคะ นี่สดชื่นก็ง่ายๆเลยค่ะทำง่ายมากกับเครื่องปั่นนะคะ tefal ค่ะ UltrablendBoost ค่ะ งั้นเราปาร์ตี้สมูทตี้กัน สวัสดีคุณผู้ชมก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ กับรายการเที่ยวแป๊บ
เย้
เจ้าแป๊บแอปตกดี